แล้วไป
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผมพบพ้อกันบรรยากาศช่วงเที่ยงนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงพอดีพอดี ซึ่งตัวเลขวงในสายมืดก็เพิ่ง มาฮอดครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเว้าในส่วนของตัวเลขวงในสายมืด วงในสายมืดเนี่ย แล้วก็มีส่วนดับวงในสายมืดพร้อมนะครับ ซึ่งเฮาสิมาวิเคราะห์กันแล้ว ในส่วน วงในสายมืดเลขดับกับว่าธรรมดา หลักร้อยกับว่าธรรมดาหลักสิบกับว่าธรรมดา ซึ่งมื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่อง เลขวงในสายมืดครับว่ามาตัวใด แต่ว่าก่อนอื่นก่อนไก่ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดกสิมาขออนุญาตเว้าความฝัน สู่ฟังสักวันเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝันก็ได้คักได้แน่ ภูมิหน้าผีหน้ามาบอกว่าซั่นเมื่อคืนนี่เดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังว่าเป็นในลักษณะใด
แกะดู
คอยฟังไปแล้วคอยวิเคราะห์ซอยกันไปคอยเบิ่งไปนำกันว่า สมควรสิเป็นจังได ซึ่งเมื่อคืนนี่ ผมก็ได้ฝัน ว่าผมได้ไปสถานที่แห่งหนึ่งเป็นทุ่งนาทุ่งบักใหญ่ แล้วก็มีตาปะขาวอย่าขยับถุงรู้หลายมันเข่าดีดีดีเข่ากล้อง กอบแกบกอบแกบ ได้ไปทุ่งนาทุ่งบักใหญ่แล้วก็ได้มีตาปะขาว ได้ไปพ้อตาปะขาว ซึ่งเพิ่น นั่งบำเพ็ญอยู่วันต่อไปตาปะขาวนี่ก็คือคนใส่ชุดขาวคือจังแม่ออกจำศีลบ้านเฮานี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นหั่งผมยาว เพิ่นเดินตาปะขาวแอดก็เลยได้มีโอกาสได้เข้าไป กราบคารวะเพิ่น ซึ่งเพิ่นก็ ถามว่ามาหยัง ค่อยได้มานี่ว่าซั่นผมก็เลยบอกว่าผมมาเบิ่งหน้าผม หน้าผมอยู่แถวนี้ล่ะว่าซั่นก็จักแม่นหน้าไผดอกอยู่ในหันมันก็ความหมายคือยังเฮาลงไปหน้าทงไหนทงหนึ่งนี่คือหน้าเฮาจังซี่นะ พอดีผมไปเรียบร้อยแล้ว ก็ก้มกราบเรียบร้อยเพิ่นบอกว่ามาหยังก็มาเบิ่งหน้า เจ้าเป็นไผเจ้าคือมาอยู่นี่ผมถาม เพิ่นบอกว่า เพิ่นเป็นตาผาขาว เป็นภูมิหน้าว่าซั่น ผีหน้านี่จังไดนี่ล่ะในฝันเพิ่นว่าจังซั่น แล้วมื้อนี้เพิ่นบอกว่า เป็นหยังคือมาช้าแท้ว่าซั่น ถ้าอยู่12ปีแล้วเพิ่นว่าจังซั่น ดับไว้นะ อย่ารับเด้อว่างเด้อ ครับผม
ก็จะจิ้มสีเขียว
คันรับมันสิตัดออกจากไลฟ์สด ครับผมเพิ่นบอกว่าถ้ามา12ปีแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้คือบ่มาเอาเลขถ้ามา12ปีแล้ว ว่าซั่นเลขมันถูกแล้วนะ24งวด ว่าซั่นเด้เพิ่นว่าจั่งซั่น ฟังดีๆเด้อพ่อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่า ถ้าอยู่12 ปีแล้วเลขมันเข้า24 งวดแล้วเป็นหยังค่อยบ่มาเอาว่าซั่น เพิ่นว่าจังซั่นแล้วบัดนี้แอดก็เลยบอกว่าเอ้าเข้า24 งวด เข้า24 งวดนี่ เลขนี่ให้จังไดจังไดก็มีได้สนทนากันได้เว้ากันอยู่ในความฝันนั่นล่ะเว้าไปหลายเติบอยู่แต่ว่าแอดจะจำบ่ได้ดอก บัดนี้หลังจากหันมาเนาะก็เพิ่นก็เลยบอกว่านี่นะอยากได้บ่เลขนะเอาไปแบ่งปันเขา ว่าซั่น คันถือแล้วก็มา เฮ็ดไอ้ศาลเฮ็ดอีหยังให้แน่อีหยังสิล่ะครับผมอยู่หัวให้ไปหน้าเนาะมาเฮ็ดศาลมาเฮ็ดอีหยังให้แน่ว่าซั่น แต่ว่าบัดนี้เพิ่นเอาเลขออกมาให้เบิ่งบัดนี้ เลขมันพันเป็น เลขเป็นร้อยพุ่นบัดที่นี่เพิ่นเอาออกมาให้เบิ่งน่ะเลขเป็นนานเลย เลขออกมาแต่ว่า มันมีโตชัดแน่โตบ่ชัดแน่โตชัดแน่โตบ่ชัดแน่ผมก็เลยถามเพิ่นว่า เอ้าเป็นหยังคือเป็นจังซี่เลขเป็นหยังคือมีตัวมั่วตัวชัดผมถามเพิ่นเบิ่งน่ะคือในกระดาษสีขาวนี่เนาะ มันมีตัวเลขเพิ่นสิเขียนไว้เป็นตัวเป็นตัวจับคู่ไผคู่มันไว้นะ เพิ่นบอกว่า ผมก็เลยถามว่าเอ้าเลขนั้นเป็นหยังคือมีตัวชัดแน่ตัวบ่ชัดแน่ เพิ่นก็เลยบอกว่าปากกาเบิดหมึกว่าซั่น เพิ่นว่าจังซี่ ปากกาดินสอนี่ที่เพิ่นเขียนไปเนี่ยปากกานี่มันเบิดหมึกว่าซั่นมันก็เลยตัวแก้งตัวบ่ ว่าซั่นเพิ่นก็เขียนให้พี่นานโอ้ยผมก็เลยว่าเอ้า คันเลขหลายตัวบัดนี้ผู้ใดสิมาซื้อบาทไหวปู่ให้จังซี่มันก็ถูกตัวว่าซั่นเว้ากันกับเพิ่นน่ะเว้าทำนองเถียงเพิ่นน่ะล่ะวันเถาะ คันให้จังซี่ก็ถูกที่ผมก็ให้เปลี่ยนที่ให้จังซี่ว่าซั่นก็คือจังเรื่องจังแก่นกันนี่เว้ากันไปจังซี่เพิ่นก็บอกว่าเอ้า เบิ่งดีๆ ว่าซั่น แต่เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังต่อไปเพิ่นบอกว่าเว้าดีๆแต่ว่าตัวเลขที่ผมจำได้ผมบ่มั่นใจว่าผมจำได้เบิดหรือเปล่า เนาะแต่ว่าที่แน่ๆผมจำมาผมก็เขียนมาให้ไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งก่อนสิมาเบิ่ง ลับวงในสายมืด นี่ ผมตั้งชื่อว่า เลขฝันบุญพารวย
ขยาย
นี่ครับผม นี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อ ผมบ่มั่นใจว่าผมจำได้เบิดหรือเปล่า
อืม
เห็นไป
นะคะ
ชัดเจนบ่
ยกลงนิดนึงขยับลงนิดนึง
พอแล้วพอแล้วอันนี้ไม่ต้อง
ผมบ่มั่นใจว่า ผมจำได้เบิดหรือเปล่าเท่าที่เห็นตัวชัดๆผมบ่ได้เอาตัวล่างๆมานี่ตัวที่มันแจ้งนะตัวที่มันปากกาบ่ทันเบิกมึกนะ มีจังซี่ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นภูมิหน้าหรือผีหน้าอหย่างจักอย่างนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยู่หันเพิ่นบำเพ็ญอยู่หันเพิ่นว่าจังซี่ นี่ครับเพิ่นให้มาก็ให้มาในลักษณะนี้ ผมก็ตัดสินใจอยู่เมื่อ เช้านี่ผมนั่งตัดสินใจอยู่ว่าสิมาเว้าดีว่าเขาเจ้าสิบ่ว่าเลขหลายตัวบ่เนาะ เขาเจ้าสิว่าเฮาเว้าเป็นตูเป็นตาเป็นเรื่องเป็นราวบ่เนาะเพิ่นว่า ผมก็เลยเอ้า ปล่อยลงไปโลดคาเทียเพิ่นได้โชคดีผู้ใด คาเทียผู้ที่ได้โชคบ่ยากนี่เพิ่นอาจสิบ่ซื้อสุดโตเพิ่นซื้อแต่โตมากก็มีโอกาสถือจังซี่ก็ถือว่าแบ่งโชคแบ่งชัยกันเนาะ นี่ครับผมเห็นชัดเจนบ่ล่ะ
ชัดค่ะ
เห็นชัดอยู่เนาะ
ชัดค่ะ
นี่ครับ ก็จะเห็นชัดกันเบิดแล้วเนาะบาดนี้ก็สิมาเว้าเรื่องในส่วนของลับวงในสายมืดบัดที่พ่อพี่น้องรอคอยกันมากก็ได้เอ้า ในส่วนลับวงในสายมืดอ่ะบาดนี้เอาบอกว่าดับ สนิทวงในสายมืดสก่อนเลขดับสนิทเนี่ยเพิ่นเข้ามาหลายงวดติดมาแล้วเพิ่นบ่เคยหลุดว่าหลายปีที่ผ่านมานี่ยังบ่เคยหลุดกันว่าดับคือดับดับบ่แบบบ่โพเลยล่ะ เนาะซึ่งงวดบางนึงนี่ก็ดับแบบบ่โพ FC โทรมาหลายมาตามผมก็หกก็ได้มาเพิ่นหกก็โทรมาบอกเลย ผมก็หกก็ได้มานี่แหละครับผมนี่เนาะเอาโชว์รถบ่เสียเวลาผู้เพิ่นสิเอาไปเป็นแนวทาง
ขึ้นนิดนึง จ้ะ
นี่ครับ แคปจอไว้เด้อพ่อพี่น้องครับนี่คือส่วนดับ สนิทวงใน
โอเค
นี่คือส่วนดับสนิทวงในนะครับผม วงในสายมืดเลขดับสนิทนะครับนี่เบิ่งเอา ครับผม เนี่ยเอาเลขดับไปสักก่อนแคปจอเขียนไว้ลังคนแคปจอว่าเป็นก็เขียนไว้ครับสิจึงไว้ให้จักเบิด แล้วก็สิมาเบิ่งเลข ในส่วนของ เพิ่นจับคู่ให้แล้วก็จับตัวเน้นให้ ซึ่ง ซ้ายนี่เคยเข้า3ตัวแตกบ่อย นะครับ แต่ว่าก็ งวดวันหนึงก็รุดดอกว่าแต่ว่าก็เลขหลักร้อยหลักหยังเล่าเข่าอยู่เลขจับหลักเลขหลักเล่าน่ะเข่า อันนี้ดับเด้อครับนี่ดับเด้อเบิ่งหัวข้อดีๆ นี่คือดับครับผม ชุดนี้คือดับว่ามันชุดซื้อนะครับชุดดับ
ดับ
ชุดดับนะครับชุดซื้ออยู่นี่บัดนี้ ชุดดับก็คือสีได้แล้วเนาะ คือขยันโทษแต่เนาะผู้โทษก็ได้ เดี๋ยวขอเฮ็ดคลิปจักเบิดก่อนครับสิรับให้อยู่
ชัดทุกกล้องค่ะ
โอเคป่ะ
โอเคค่ะ
มาสรุปให้เพิ่นแน่ที่นี่
ค่ะสรุปเลขจับคู่ วงในสายมืดนะคะ ประจำงวดวันที่1 ตุลา65ค่ะ บน 374 ค่ะ หลัก 10 1 นะคะ หลักหน่วย 2 หลักร้อย 7 แล้วก็ 3 ค่ะ ข้างล่างให้เป็น 12 84 แล้วก็ 24 ค่ะ
มีเลขอยู่ 3 คู่เนาะ
ค่ะ มีเลข 3 คู่ค่ะ
มีเลขอยู่ 3 คู่ซึ่งหางเดียวเพื่อนนี่แตกบ่อยมากๆนะครับหางเดียวบนนี่3ตัวบนนี่แตกบ่อยมากๆแต่ว่าบางที่ก็อาจบ่แตกตรงบางที่อาจแตกโตจังซี่นะอันนี้ก็นำมาแบ่งปันกันเพราะว่า FC โทรมาหลายโทรมาต้องยอมรับว่าสายมือนี่โทรมาขอหลายอีหลีสายมือชัดเจนแล้วเนาะ
ค่ะ
วันนี้สรุปอีกเที่ยนึงครับผมอันนี้เลขพีหน้า
อันนี้เลขผีนานะคะ เลขชุดบุญพารวยนะคะ 1 ตุลา65ค่ะ มี 8 ตัวค่ะ ก็มี 48 94 53 70 57 50 37 30 ค่ะ
นะครับเลขชุดนี้ผมว่ามั่นใจว่าผมจดมาเบิดบอเนาะผมเพราะว่าผมฝันมาผมตื่นขึ้นมาผมก็มาเฝ้าจดนะเพราะว่าผมฝันพอดีฝันเมื่อคืนนี่ก็ตื่นเฝ้าขึ้นมาจดแต่ผมคิดว่าน่าที่จำบ่เบิดหรือจังใดนี่ล่ะแต่ว่าที่แน่ๆคันจำแต่ตัวเขาจำได้ละไปนี่ล่ะมันมีจังซี่เลขเพิ่นก็หลายตัวแน่จะเพิ่นให้แนวใดผมก็บ่รู้กันที่แน่ๆนะในฝันเพิ่นบอกว่า รอมา12ปี ทาอยู่12ปีดอกเพิ่นว่าเลขมันทาอยู่12ปีแล้วคือบ่ฟ้าวมาเอาเลขไปบอกเพื่อคนว่าซั่นเลขมันถือ24งวดแล้วเพิ่นว่าจังซี่จำไว้เด้อครับ
มันขึ้น
นะบัดนี้ก็ได้บัดนี้ก็เป็นอันนี้เป็นดับมืดครับผมดับสนิทวงในสายมืด
ค่ะ ดับสนิทวงในสายมืดงวดวันที่ 1 ตุลา65นะคะ มี 97 81 75 69 53 47 31 25 19 12 ค่ะ
ชุดนี้ไม่มาด้วยกันนะครับผมลักษณะดับนี่คือเลข2ตัวก็สามารถที่จับคู่กันได้ในกรณีที่ผมเอามาโชว์นี่คือ97เนี่ยบ่มาน้ำกันจังสีนะ8 7 5จังสีบ่มาน้ำกันจังสี6 9บ่มาน้ำกันจังสีครับผมนี่คือมันบ่จับคู่มานะแต่ว่ามันสิไปกับหลักอื่นก็ได้อยู่ไปกับตัวอื่นได้อยู่แต่ว่ามันบ่มาคู่กันเนาะส่วนมากจะเป็นดับบนนะครับนี่สูตรดับบนดับบนนะครับเด้อดับบนนะครับอันนี้คือเลขเอาดินี่ว่าเป็นเลขทิมบัดนี่อันนี้เลขเอา
ค่ะ
อันนี้คือเลขเอา
ตัวนี้
สรุปแล้วตัวนี้ก็ได้สรุปให้แล้ว
เอา
นี่คือเลขเอาเด้อครับผม เอาเนาะเอาชัดเจนเนาะ
ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนเนาะเอาได้ จากหน้าที่แล้วนี่ครบ10ไป
12ค่ะ
12เอาโอเคครับผม ก็คือที่ชัดเจนแล้วครับพ่อพี่น้องชอบก็จัดขัดกับพานล่องออกไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิงทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเพราะว่า ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าลางเทื่อมันมีถูกมีผิด นั่นแล้วก็คลิปนี้นะครับมันก็เบิดเวลาแล้วมันเที่ยงละ พ่อพี่น้องก็ลองเอาไป วิเคราะห์เบิงเอาไปเป็นแนวทางเบิงขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับ หลังหวยออกพุ่นละค่อยสิมีคลิปว่าสำนักใดเข้าก็สิได้ไปตามให้ ก็จะได้ตัวเลขฝากตอนพ่อพี่น้อง FC ต่องวดเนาะ นะจะได้การขอบคุณหลายๆครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ